วิธีทำกระดาษรวงผึ้งแบบ DIY ใครๆก็ทำได้ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์มาพับทั้งหมด 4 พับครับ เสร็จแล้วจากนั้นตัดเป็นช่องนะครับ ห่างประมาณ1เซนติเมตร ตัดไปเลยครับ ตามยาว ทำทั้งสองด้านนะครับ สลับกันเป็นฟันปลา ทำให้สุดนะครับ เสร็จแล้วคลี่ออกครับ เราก็จะได้กระดาษรวงผึ้งของเราจากกระดาษหนังสือพิมพ์ นี่พร้อมห่อเลย ตรงนี้เราห่อกับอะไรก็ได้นะครับ นอกจากประหยัดแล้วยังสวยงามเป็นต่างหาก ใส่เข้าไปในกล่องแล้วไม่มีโครงแน่นอน ลองทำตามดูนะครับ